สวัสดีพี่ๆแฟนหมัดมวยทุกท่านด้วยนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวิจารณ์มวยกับหมวยมวยเด็ด ช่องที่เราจะมาพูดคุยวิจารณ์มวยล่วงหน้าก่อนชกกับคู่มวยชอบหลังชั่งกันเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็มาเช็คคู่ชกในรายการศึกมวยไทย7สี ประจำวันอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายน 2567 ณ เวทีมวยช่อง7สี เริ่มชกตั้งแต่เวลา 14:30 น.ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง7สีกด 35 นะคะโดยมีคู่ชกทั้งหมด 6 คู่ หรือพี่ๆคนไหนนะคะที่อยากจะฟังมวยหูดูมวยสด พร้อมออกตัวกลางอากาศไม่ว่าจะเป็นมวยเดี่ยวมวยสเต็ปน้องขอแนะนำ @JJ2U มีแอดนำหน้าด้วยครบเครื่องเรื่องมวยแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องก็มีกิจกรรมมาแจกให้พี่ๆกันเช่นเคย เป็นกิจกรรมทายผลแพ้ชนะนะคะ แต่ว่าของรางวัลจะแจกอะไรนั้นพี่ๆสามารถติดตามต่อในคลิปได้เลยนะคะเปิดโปรแกรมมวยไทย7สี ประจำวันอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายน 2567 ณ เวทีมวยช่อง7สี เริ่มชกตั้งแต่เวลา 14:30 น.โดยมีคู่ชกทั้งหมด 6 คู่ดังนี้นะคะ คู่ที่ 1 ไก่ทองพียูผ้าใบปะทะพรนำโชคสอภูมิพัฒน์จะขึ้นชกในพิกัด 121 ปอนด์ คู่ที่ 2 1 สยามสอเดชพันธ์ปะทะแก้วนาคาสอธนบวร จะขึ้นชกในพิกัด 109 ปอนด์คู่ที่ 3 เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มปะทะเอกลักษณ์สอสมานกาเมนจะขึ้นชกในพิกัด 122 ปอนด์ คู่ที่ 4 เพชรฤทธิ์พอหอมกลิ่นปะทะสิงห์ดำยุทธสุราช จะขึ้นชกในพิกัด 112 ปอนด์ คู่ที่ 5 เก่งกล้ายูโสบคานตอละงูปะทะละคังทองสิทธิอุดมชัย จะขึ้นชกในพิกัด 121 ปอนด์ คู่ที่ 6 ก้องไกลยูโสบคานตอระงูปะทะเด่นแม่นางสอวิเศษกิจจะขึ้นชกในพิกัด 106 ปอนด์ นี่ก็เป็นทั้งหมด 6 คู่ชกในรายการศึกมวยไทย7สี ประจำวันอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายน 2567 ณ เวทีมวยช่อง7สี และเช่นเคยนะคะ พี่ๆคนไหนที่ไม่อยากออกจากบ้านไม่มีเวลาไปเวที ไม่อยากไปหน้าตู้น้องขอแนะนำ @JJ2U มีแอดนำหน้าด้วยครบเครื่องเรื่องมวยแน่นอนค่ะ เรามีทั้งมวยเดี่ยวมวยชุดมวยสเต็ปหรือว่าจะเป็นมวยพักยกที่เปิดเร็วปิดช้า มีราคากลางอากาศให้พี่ๆได้ออกตัวกันสดๆด้วยนะคะ หากมีการเปลี่ยนแปลงตารางและเวลาอย่างไรเดี๋ยวน้องจะแจ้งให้ทราบในกลุ่มแบบรวดเร็วฉับไวทันใจแน่นอนค่ะ ก่อนอื่นนะคะ น้องก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มมวยเด็ด VIP ของเราด้วยนะคะ แฟนหมัดมวยท่านใดที่อยากจะเข้ากลุ่มมวยรับทีเด็ดฟังมวยหูฟรีสามารถทักมาที่ LINE @JJ2U ที่น้องขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอ เพื่อเข้าร่วมกลุ่มมวยของเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องก็มี 5 คู่เน้นๆมาทัศนวิจารณ์ให้พี่ๆได้รับชมรับฟังกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังนะคะ น้องฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามหรือกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกวิดีโอที่เราอัปเดตกันไว้ล่วงหน้าด้วย ถ้ากดแล้วเราไปชมทัศนะคู่มวยชอบก่อนชั่งของทุกคู่วันนี้กันเลยค่ะ คู่ที่ 1 ของวันนี้นะคะ จะเป็นการพบกันระหว่างไก่ทองพียูผ้าใบพบกับพรนำโชคสอภูมิพัฒน์จะขึ้นชกในพิกัด 121 ปอนด์ฝ่ายแดงนะคะ ไก่ทองพียูผ้าใบหรือไก่ทองโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์นักชกวัย 18 ปีจากสุราษฎร์ธานีส่วนสูง 170 เซนนะคะ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 58 กิโล เคยชกมาแล้วทั้งหมด 43 ไฟต์มวยถนัดนะคะ ก็จะเป็นมวยฝีมือครบเครื่อง ปัจจุบันเจ้าตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์นะคะ ขึ้นชกล่าสุดเมื่อ 1 เดือนที่ผ่านมา ผลงานฟอร์มหลังชก 3 ไฟต์ล่าสุด เมื่อวันที่ 9 มกราคม 2567 ในศึกมวยมันสนั่นเมืองณเวทีมวยนานาชาติรังสิตขึ้นชกในพิกัด 121 ปอนด์เจ้าตัวก็ได้แพ้คะแนนนำสุขทอแทนไทย ถัดมานะคะเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2567 ในศึกมวยไทย7สีณเวทีมวยช่อง7สีขึ้นชกในพิกัด 118 ปอนด์เจ้าตัวก็ได้ชนะน็อกยกที่ 4 เพชรตาขุนสอพงษ์อมรและไฟต์ล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ 8 กันยายน 2567 ในศึกมวยไทย7สีณเวทีมวยช่อง7สีขึ้นชกในพิกัด 122 ปอนด์เจ้าตัวก็ได้แพ้คะแนนเพชรชยุทธใต้เพชรบุรี ทางด้านมุมน้ำเงินนะคะพรนำโชคสอภูมิพัฒน์นักชกวัย 19 ปีจากอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชส่วนสูง 170 เซนนะคะน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 59 กิโลเคยชกมาแล้วทั้งหมด 40 ไฟต์มวยถนัดนะคะก็จะเป็นมวยขวากับมวยเข่าปัจจุบันเจ้าตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอภูมิพัฒน์จังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นชกล่าสุดเมื่อ 2 เดือนที่ผ่านมานะคะ ผลงานฟอร์มหลังชก 3 ไฟต์ล่าสุดเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2567 ในศึกท่อน้ำไทยทีเคโอเกียรติเพชรณเวทีมวยราชดำเนินขึ้นชกในพิกัด 126 ปอนด์เจ้าตัวก็ได้ชนะน็อกยกที่ 2 ฮันซานแฟมิลี่มวยไทยถัดมานะคะเมื่อวันที่ 21 เมษายน 2567 ในศึกท่อน้ำไทยทีเคโอเกียรติเพชรณเวทีมวยราชดำเนินขึ้นชกในพิกัด 122 ปอนด์เจ้าตัวก็ได้แพ้คะแนนเพชรบางธงสอเดชพันธ์แล้วไฟต์ล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2567 ในศึกมวยไทย7สีณเวทีมวยช่อง7สีขึ้นชกในพิกัด 122 ปอนด์เจ้าตัวก็ได้แพ้คะแนนทัพหลวงอเมืองชุมแพ โดยรวมแล้วนะคะสำหรับคู่นี้นะคะน้องมองว่ากระดูกมวยพอๆกันหัวจิตหัวใจดีแข็งแกร่งแข็งแรงกันทั้งคู่นะคะถ้าเปรียบเทียบกับสกอร์โดยรวมแล้วทางด้านไก่ทองก็จะดูดีกว่าถ้าไม่หล่นก่อนได้ลุ้นสนุกแน่นอนค่ะคู่นี้หลักเหลี่ยมชั้นเชิงก็ถือว่าดีนะคะไม่เป็นสองรองใครสำหรับคู่นี้นะคะน้องออกชอบไปทางด้านไก่ทองพียูผ้าใบที่จะสามารถเอาชนะคะแนนพรนำโชคสอภูมิพัฒน์ไปได้ค่ะ คู่ที่ 2 ของวันนี้นะคะจะเป็นการพบกันระหว่างหนึ่งสยามสอเดชพันธ์ปะทะแก้วนาคาสอธนบวรจะขึ้นชกในพิกัด 109 ปอนด์ฝ่ายแดงนะคะหนึ่งสยามสอเดชพันธ์นักชกวัย 18 ปีจากสุราษฎร์ธานีส่วนสูง 178 เซนนะคะน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 52 กิโลเคยชกมาแล้วทั้งหมด 50 ไฟต์ มวยถนัดนะคะก็จะเป็นมวยซ้ายเข่าเสียบแหลมเดินติดๆไปๆเอาอยู่นะคะ ปัจจุบันเจ้าตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอเดชพันธ์ขึ้นชกล่าสุดเมื่อ 25 วันที่ผ่านมานะคะ ผลงานฟอร์มหลังชก 3 ไฟต์ล่าสุด เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2567 ในศึกมวยไทย7สีณเวทีมวยช่อง7สีขึ้นชกในพิกัด 108 ปอนด์ เจ้าตัวก็ได้ชนะน็อกยกที่ 1 ฟิลพลันชัย ถัดมานะคะเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2567 ในศึกเพชรยินดีณเวทีมวยราชดำเนินขึ้นชกในพิกัด 107 ปอนด์ เจ้าตัวก็ได้ชนะคะแนนน้ำพุไก่ศิราบ็อกซิ่งยิม และไฟต์ล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2567 ในศึกมวยไทย7สีณเวทีมวยช่อง7สีขึ้นชกในพิกัด 108 ปอนด์ เจ้าตัวก็ได้ชนะคะแนนเพชรเมืองกันช5พยัคฆ์มาทางด้านมุมน้ำเงินนะคะ แก้วนาคาสอธนบวรหรือแก้วนาคาอบจนครพนม นักชกวัย 25 ปีจากนครพนม ส่วนสูง 163 เซนนะคะ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 53 กิโล เคยชกมาแล้วทั้งหมด 100 ไฟต์มวยถนัดนะคะ ก็จะเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่อง เตะขวาต่อยขวาซ้ายหน้าดี อาวุธหลากหลายหมัดต่อยแรง ปัจจุบันเจ้าตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะคะขึ้นชกล่าสุดเมื่อ 1 เดือนที่ผ่านมา ผลงานฟอร์มหลังชก 3 ไฟต์ล่าสุด เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2567 ในศึกมวยไทย7สีณเวทีมวยช่อง7สี ขึ้นชกในพิกัด 109 ปอนด์ เจ้าตัวก็ได้แพ้คะแนนมังกรเพชรทรายมูลสนุกเกอร์ ถัดมานะคะเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2566 ในศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชร ณ เวทีมวยราชดำเนิน ขึ้นชกในพิกัด 109 ปอนด์ เจ้าตัวก็ได้ชนะคะแนนนิติกร น้ำดื่มหมี 77 แล้วไฟต์ล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่ 15 กันยายน 2567 ในศึกมวยไทย7สี ณ เวทีมวยช่อง7สี ขึ้นชกในพิกัด 110 ปอนด์ เจ้าตัวก็ได้มาชนะน็อกยกที่ 2 เพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์ โดยรวมแล้วนะคะ มวยคู่นี้น้องมองไปทางด้านหนึ่งสยามสอเดชพันธ์เป็นมวยที่มีอาวุธคมใจใหญ่ใจถึง ได้เปรียบในเรื่องของหลักเหลี่ยมชั้นเชิงสู้ดี ประสบการณ์ชกนะคะ ก็ยังเป็นรองของทางด้านแก้วนาคา แต่พัฒนาการฝีมือการชกก็ถือว่าดีนะคะ ไม่เป็นรองใคร เป็นมวยที่มีหัวจิตหัวใจดี แข็งแกร่งแข็งแรงกล้าแลกกล้าสวนยืนติดๆได้ยัน 5 ยกเลย ถ้าไม่นับไม่น็อกไม่ร่วงไม่หล่นนะคะ รุ้นได้ค่ะคู่นี้ เรทคู่นี้ทางด้านหนึ่งสยามต่อ 5-3 นะคะ ก็ถือว่าไม่แพงมากลุ้นได้ชิวๆเลยนะคะสำหรับคู่นี้น้องออกชอบไปทางด้านหนึ่งสยามสอเดชพันธ์ที่จะสามารถเอาชนะคะแนนแก้วนาคาสอธนปวรไปได้ค่ะ สำหรับพี่ๆที่รับชมคลิปมาจนถึงช่วงนี้นะคะ น้องก็มีกิจกรรมทายผลแพ้ชนะระหว่างเก่งกล้ายูศพคานตอละงู กับระฆังทองสิทธิ์อุดมชัยมาร่วมสนุกกันด้วยนะคะ เพียงแค่คุณพี่คอมเมนต์ใต้คลิปว่าเก่งกล้าหรือระฆังทองเป็นฝ่ายชนะ ตามด้วยชื่อของคุณพี่ก็สามารถรับเสื้อมวยสวยๆไปใส่กันได้เลยนะคะ เข้ามาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ น้องมีกิจกรรมให้พี่ๆได้ร่วมสนุกกันทุกวัน รอลุ้นผลอีกทีหลังจบรายการศึกมวยไทย7สี เพียงแค่ 10 ท่านแรกเท่านั้นนะคะ แคปหลักฐานที่คุณพี่คอมเมนต์แล้วทักมารับที่ @jj2u มีแอดนำหน้าด้วย หากตอบถูกน้องทำรายการจัดส่งให้ฟรีๆถึงบ้านคุณพี่กันเลยค่ะ มาต่อที่คู่ที่ 3 ของวันนี้กันนะคะ จะเป็นการพบกันระหว่างเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มพบกับเอกลักษณ์สอสมานกาเมนจะขึ้นชกในพิกัด 122 ปอนด์ฝ่ายแดงนะคะ เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนักชกวัย 24 ปีจากอำเภอลีจังหวัดลำพูน ส่วนสูง 166 เซนนะคะ น้ำหนักปล่อยๆที่ 59 กิโล เคยชกมาแล้วทั้งหมด 90 ไฟต์มวยถนัดนะคะ ก็จะเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเตะต่อยแรง ปั้มตีแข็งแกร่งบูดุดันปลายมีฮึด ปัจจุบันเจ้าตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศูนย์กีฬาห้วยต้มจังหวัดลำพูนนะคะ ขึ้นชกล่าสุดเมื่อ 1 เดือนที่ผ่านมา ผลงานฟอร์มหลังชก 3 ไฟต์ล่าสุด เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2567 ในศึกมวยไทยเกียรติเพชรณเวทีมวยสยามอ้อมน้อย ขึ้นชกในพิกัด 122 ปอนด์ เจ้าตัวก็ได้มาเสมอคะแนนกับจอร์จพลันชัย ถัดมานะคะเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2567 ในศึกจิตเมืองนนท์ณเวทีมวยจิตเมืองนนท์ขึ้นชกในพิกัด 122 ปอนด์ เจ้าตัวก็ได้แพ้คะแนนจอร์จพลันชัย และไฟต์ล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ 24 กันยายน 2567 ในศึกแฮปปี้เบิร์ธเดย์แม่สายณเวทีมวยชั่วคราว 1 ชัยวัฒน์ ขึ้นชกในพิกัด 121 ปอนด์ เจ้าตัวก็ได้แพ้คะแนนเพชรจักรจันทร์ช.5 พยัคฆ์มาทางด้านมุมน้ำเงินนะคะ เอกลักษณ์สอสมานกาเมนนักชกวัย 25 ปีจากอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษส่วนสูง 170 เซนนะคะ น้ำหนักปล่อยๆที่ 59 กิโล เคยชกมาแล้วทั้งหมด 100 ไฟต์มวยถนัดนะคะ ก็จะเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลม เตะซ้าย ถีบซ้าย ขวางหน้าสับศอกสวน บูดุดันปลายแข็งแกร่ง ปัจจุบันเจ้าตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยวอเทคโนหลวงปู่สวง จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ขึ้นชกล่าสุดเมื่อ 1 เดือนที่ผ่านมา ผลงานฟอร์มหลังชก 3 ไฟต์ล่าสุด เมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2567 ในศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชร ณ เวทีมวยราชดำเนิน ขึ้นชกในพิกัด 126 ปอนด์ เจ้าตัวก็ได้แพ้น็อกยกที่ 2 เมฆพระเบกคอมแพค ถัดมานะคะเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2567 ในศึกเพชรยินดีณเวทีมวยราชดำเนิน ขึ้นชกในพิกัด 124 ปอนด์ เจ้าตัวก็ได้ชนะน็อกยกที่ 3 ขุนสยามสิทธิ์สทนิกร และไฟต์ล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ 18 กันยายน 2567 ในศึกเดอะฮีโร่ไฟท์มวยไทยในตำนานณเวทีมวยช่อง7สี ขึ้นชกในพิกัด 125 ปอนด์ เจ้าตัวก็ได้มาแพ้คะแนนเพชรแสนแสบสจโต้งปาจีน สำหรับมวยคู่นี้นะคะ น้องอ่องชอบไปทางด้านเอกลักษณ์สอสมานกาเมนค่ะ เป็นมวยที่แข็งแกร่งแข็งแรงยืนติดติดดี คู่นี้เป็นมวยขวาเหมือนกันนะคะ อยู่ที่ว่าใครจะแข็งแกร่งแข็งแรงกว่ากัน ทางด้านเอกลักษณ์ก็เป็นมวยรองนะคะ อยู่ที่ 5-4 ก็ต้องมาลุ้นกันนะคะ ว่าใครจะหล่นจะล่วงก่อนกัน แล้วพี่ๆแฟนหมัดมวยชอบใครพิมพ์มาบอกน้องกันใต้คอมเมนต์ได้นะคะ คู่นี้น้องออกชอบไปทางด้านเอกลักษณ์สอสมานการเมนต์ที่จะสามารถบดเบียดชนะคะแนนเพชรมงคลสู่กีฬาห้วยต้มไปได้ค่ะ คู่ที่ 4 ของวันนี้นะคะ จะเป็นการพบกันระหว่างเพชรฤทธิ์พอหอมกลิ่นพบกับสิงห์ดำยุทธสุราช จะขึ้นชกในพิกัด 112 ปอนด์ ฝ่ายแดงนะคะ เพชรฤทธิ์พอหอมกลิ่นนักชกวัย 19 ปีจากอำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์ส่วนสูง 171 เซนนะคะ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 56 กิโล เคยชกมาแล้วทั้งหมด 100 ไฟต์มวยถนัดนะคะ ก็จะเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่อง ถีบนำขวางหน้าแทงอาวุธรุนแรงปลายมีฮึด ปัจจุบันเจ้าตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย PK แสนชัยมวยไทยยิม ขึ้นชกล่าสุดเมื่อ 1 เดือนที่ผ่านมานะคะ ผลงานฟอร์มหลังชก 3 ไฟต์ล่าสุด เมื่อวันที่ 27 เมษายน 2567 ในศึกมวยไทยเกียรติเพชร ณ เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ขึ้นชกในพิกัด 112 ปอนด์ เจ้าตัวก็ได้ชนะคะแนนเพชรวันชัยเฟียสปทุม ถัดมานะคะเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2567 ในศึกมวยไทย7สี ณ เวทีมวยช่อง7สี ขึ้นชกในพิกัด 112 ปอนด์ เจ้าตัวก็ได้ชนะคะแนนเพชรบ้านไร่สิงห์มาวิน และไฟต์ล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ 30 กันยายน 2567 ในศึกเดอะฮีโร่ไฟท์มวยไทยในตำนาน ณ เวทีมวยช่อง7สี ขึ้นชกในพิกัด 113 ปอนด์ เจ้าตัวก็ได้ชนะคะแนนโฟวินมรัตนบัณฑิต มาทางด้านมุมน้ำเงินนะคะ สิงห์ดำยุทธสุราษฎร์นักชกวัย 20 ปีจากสุราษฎร์ธานี ส่วนสูง 167 เซนนะคะ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 53 กิโล เคยชกมาแล้วทั้งหมด 60 ไฟต์ มวยถนัดนะคะ จะเป็นมวยซ้ายจัดจ้านศอกคมเข่าในเหนียวแน่นเตะต่อยแรง บูดุดันปลายแข็งแกร่งกว่า ปัจจุบันเจ้าตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเฟื่องฟูจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ขึ้นชกล่าสุดเมื่อ 1 เดือนที่ผ่านมา ผลงานฟอร์มชก 3 ไฟต์ล่าสุด เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2567 ในศึกมวยไทย7สี ณ เวทีมวยช่อง7สี ขึ้นชกในพิกัด 112 ปอนด์ เจ้าตัวก็ได้ชนะน็อกยกที่ 3 ขุนศึกสอเดชพันธ์ ถัดมานะคะเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2567 ในศึกเพชรยินดี ณ เวทีมวยราชดำเนิน ขึ้นชกในพิกัด 110 ถึง 111 ปอนด์ เจ้าตัวก็ได้ชนะคะแนนแหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์และไฟต์ล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ 24 กันยายน 2567 ในศึกแฮปปี้เบิร์ธเดย์แม่สาย ณ เวทีมวยชั่วคราวค่ายมวยหนึ่งชัยวัฒน์ขึ้นชกในพิกัด 110 ถึง 111 ปอนด์ เจ้าตัวก็ได้ชนะคะแนนอิคคิวซังสอสลาชีพ โดยรวมแล้วนะคะ มวยคู่นี้น้องมองไปทางด้านเพชรฤทธิ์ค่ะได้เปรียบในเรื่องของส่วนสูงและช่วงชก ประสบการณ์ก็ถือว่ามากกว่าฝั่งสิงห์ดำถึง 40 ไฟต์เลยนะคะ เรื่องความเป็นมวยน้องคิดว่าพอๆกันค่ะ กระดูกมวยไม่ต่างกันมาก สำหรับคู่นี้นะคะ เพชรฤทธิ์คิดว่าเอาอยู่แน่นอนค่ะ ถ้าได้อยู่ถึงปลายยกก็มีสิทธิ์ลุ้นนะคะสำหรับคู่นี้นะคะ น้องออกชอบเป็นทางด้านเพชรฤทธิ์พอหอมกลิ่นที่จะสามารถเอาชนะคะแนนสิงห์ดำยุทธสุราชไปได้ค่ะ ก็จบการวิจารณ์มวยลงแล้วนะคะ นี่ก็เป็น 5 คู่ชกในศึกมวยไทย7สี ประจำวันอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายน 2567 ณ เวทีมวยช่อง7สีนะคะ เริ่มชกตั้งแต่เวลา 14:30 น.ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง7สีกด 35 โดยมีคู่ชกทั้งหมด 6 คู่ คู่ที่น้องหยิบยกมาทัศนวิจารณ์มวยล่วงหน้ากับคู่มวยชอบก่อนชั่งก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อตัวกันเต็มๆกันต่อในกลุ่มมวยเด็ด VP ของเรา ถ้าชอบเหมือนกันก็ตามกันมาได้นะคะ พร้อมได้ทั้งฟังมวยหูเหมือนได้ฟังจากข้างสนามเลย และเช่นเคยนะคะ พี่ๆคนไหนที่ไม่อยากออกจากบ้านไม่มีเวลาไปเวที ไม่อยากไปหน้าตู้น้องขอแนะนำ @jj2u มีแอดนำหน้าด้วย ครบเครื่องเรื่องมวยแน่นอนค่ะ เรามีทั้งมวยเดี่ยวมวยชุดมวยสเต็ปหรือว่าจะเป็นมวยพักยกที่เปิดเร็วปิดช้า มีราคากลางอากาศให้พี่ๆได้ออกตัวกันสดๆเลยนะคะ หากมีการเปลี่ยนแปลงตารางและเวลาอย่างไรเดี๋ยวน้องจะแจ้งให้ทราบในกลุ่มแบบรวดเร็วฉับไวทันใจแน่นอนค่ะ สามารถทักมาที่ LINE @jj2u ที่น้องขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอ เพื่อเข้าร่วมกลุ่มมวยของเราได้เลยนะคะ ถ้าหากสนใจก็ตามกันมาที่ช่องทางที่น้องบอกไว้ได้เลยนะคะ อย่าลืมกันนะคะพี่ๆมาร่วมสนุกกิจกรรมทายผลแพ้ชนะเพียงแค่คุณพี่คอมเมนต์ใต้คลิปว่าเก่งกล้าหรือระฆังทองเป็นฝ่ายชนะ ตามด้วยชื่อของคุณพี่ก็สามารถรับเสื้อมวยสวยๆไปใส่กันได้เลยนะคะ เข้ามาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ น้องมีกิจกรรมให้พี่ๆได้ร่วมสนุกกันทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่องของน้องไว้ด้วยนะคะ รุ้นผลทันทีหลังจบรายการศึกมวยไทย7สี เพียงแค่ 10 ท่านแรกเท่านั้นทักมารับได้ที่ @jj2u มีแอดนำหน้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆแฟนหมัดมวยที่รับฟังจนจบถึงตอนนี้ด้วยนะคะ ฟังไว้เป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจก่อนลงทุนเท่านั้น หากชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้น้องด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กับช่องวิจารณ์มวยกับหมวยมวยเด็ด วันนี้น้องต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ